เออเดี๋ยวดูสิ drop T emoji T shift วิ่ง jump อัน
Hello, and welcome to the Party Animals tutorial.
อ่ะฮะ
Have a look at...
ไปต่อ
Wonderful. Now,
เอ่อ เราจะเล่นเป็นหมาชิบะ
try to walk around a bit. Move on to the next room when you're ready.
อ่า ห รือเปล่าวะ Q อ๋อ เปลี่ยนมุมมอง โอเค E คือกลับหลัง T คือ เอ้ย Q คือไปข้างหน้า อ่าพูด E อ๋อ ก็คือเปลี่ยนมุมมอง อ่า ก็คือ E จะไปด้านไปไปด้านซ้ายของจอ ส่วน Q ไปที่ด้านขวาของจอ ก็คือเป็นการหมุนจอนั่นเอง เดี๋ยวเดี๋ยวนะ ขอโทษนะ เสียงเกมโคตรดังเลย โอเค เดี๋ยวนะ ซาวอะไรเนี่ย โอเค ประมาณนี้ มาเดิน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 นะเดินค่อนข้างช้ามากเลยเนี่ย ดูดิ ตึกเต็กตักเต็กตักเต็กตักเต็กเดินต่อไป เดินไป เดินไป
You see that wee thingy that just popped out?
เอ่อ
That is the stamina bar.
จัม
You need stamina to run, attack,
อ๋อ shift stamp jump
climb, or carry things around. Better keep good track of it at all times.
ก็คือ shift อะมันจะมันจะเป็นการจัมเออ ประมาณนั้น
Jump over the gap. A little run-up lets you jump further.
เอ่อ คลิกซ้าย อ๋อ ซ้ายก็ต่อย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 นี่นะ ขอโทษนะ ขอโทษอะไรอย่างหนึ่งขอโทษ ขอโทษจริงๆ ผมขอปรับนี่แป๊บ โอเค ตอนนี้ผมกลับมาไอ้นี่เสียงแล้ว ซ้ายจะเป็นการต่อย เอ้ย เดี๋ยวนะ shift คลิกซ้าย shift ซ้ายธรรมดาก็ไม่ต่างกัน จัมคลิกซ้าย อ๋อ โอเค เข้าใจแล้ว เออ โอเค ประมาณนั้น
You can grab everything in the game.
ที่จริงเราเปลี่ยนด้วยทางเมาส์ก็ได้นะ
Pick up the green cube thing.
เมาส์ค้างเป็นการยก
Yes, yes, just like that. Now, put the cube thing onto the metal pressure sensor to unlock the door.
เรา สามารถเปลี่ยนได้ ไหมไม่ได้
Chop, chop.
อ๋อ เราหมุนตัว โอเค หมุนตัวเพื่อนี่ ตัวแบบ อ่า นี่แบบยกของเราก็ใช้ก็แค่ ดับเบิลยู เอส ดี เออ ในการหมุน โอเค เข้าใจแล้ว แล้วก็วาง โอเค
You can throw things far away as well.
เอ่อ
Now, pick up the... Try throwing the cube across the gap.
แล้วก็ อืม โอ้เป็นยากเหมือนกันเนี่ย เออ เนี่ยได้สักที ไปไปขึ้น เออ นี่ขึ้นสักทีแหม่งเอ้ยกว่าจะได้โอ้เกือบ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  เอ
See that uh, punching bag?
อ่า
Time to learn a couple of moves.
อื
Throw a couple of jabs for a start.
ม ซ้อมไหมโอ้ยซ้อมซ้อม เออ เออเออ
Quite a sizable head you've got there. Try some headbutts, why don't you?
เอสบัตอ๋อ คลิกตรงกลาง คลิกตรงบัตเพื่อเฮิร์ตบัตโอเค เข้าใจแล้ว ขึ้นสิวะ ขึ้นสิ ขึ้น ขึ้น อ๋อ อ๋อ โอเค กดจัมค้าง แบบกด กด spacebar ค้าง แล้วก็กดคลิกซ้ายค้างด้วย
People will try to hit you left and right.
นี่เป็นการหลบ
Luckily, dodge roll can help you avoid them. Try to roll across this bridge.
โอ้ย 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 ไอ้เงย อ๋อ โอ้ย โอเค ได้แล้ว ก็คือถ้าเกิดเรา space อ่า วิ่ง shift และคลิกตรงกลาง มันจะเป็นการสไลด์
Look how far you've come. I'm proud. I truly am.
ไอ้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 
Now, I want you to go down there and beat the crocodile.
เออ เออ
Get him off the stage and we will call it a day.
เออ โอ้ ย เอออุ้ย โอ้อีไอเค
<laughs>
อ้าว
That was not too bad at all, was it?
อ้าว
You can go to the next room, whenever you're ready.
อ้าว เอ้ยเอ้าจู่ๆก็ชนะ โดยที่ไม่ได้ยังยังยังไม่ได้ตบตีกันเลย <laughs> อะไรวะ
Oh, and what should we call you, by the way?
อืม ตั้งชื่อ อ่ะ โอเค เลขเดิม เออ แปลกไป เราจะเป็นน้องตาย
Fantastic.
Fantastic สคอยโอ้ถือเป็นการบังคับที่ยากมากเลยเนี่ย บังคับยากจริง บังคับยากจริง ไอ้น้องเป็ด อ่า เปิดเป็นทางเปิดเป็นทางการไปที่เรียบร้อยแล้ว อุ้ยกริป โอ้ น่ารัก โอเค ไม่เป็นไร setting มีอะไรบ้าง มีไม่มีภาษาไทย ขอบคุณครับ อัตโลไม่มี สวิกไม่มีอะไรไม่มีเลยนี่ โอเค กราฟิกโฟอ่าฮะ ไม่มีอะไรน่าปรับเลย ครับ Ultimate นี่ต้องปรับ Ultimate สิครับ ผมการ์ดจอแรงอะครับ ล็อกเกอร์อ่าล็อกเกอร์ เออ เรามี skin นี้อ่าใส่เป็น skin ฟรีที่เขาแจกมาเป็นของ Epic ซึ่งมันจะมีชุดมากมายอ่าฮะ rare อ่า legendary น่าจะโอเคสุดเนาะ โอ้โคโค่ ไอพวกนี้มันไม่ได้มันต้องทำ skin ก่อนแบบล็อก skin ถึงจะนี่ได้ อะไรเนี่ย อ๋อมีการสุ่มด้วย เรามีเพชรเงินอยู่ที่สองร้อยสี่สิบ มันได้ยังไงผมไม่รู้ อ่าฮะ แล้ว item อู้น้องแมว โอ้โหน้องแมว อุ้ยอุ้ยน่ารักเฮ้ยน่ารักน่ารักน่ารัก โอ้ย Pig Pig โอ้ ตัว คาบาย อืมกาฟิล เอากาฟิลมาเอาเอ้ยเดี๋ยวนะมันเพิ่งเห็นว่ามันเอามันชื่อจากตัวละตัวละครในหนังมันมันเอามาเอามาลงในนัว เอ่อ อะไร tutorial อ๋อเดี๋ยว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  tutorial tutorial เดี๋ยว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  เอ่อ ดูซิ ล็อกเกอร์ไม่มีแปลว่าตั้งค่ามีพวกนี้โอเคไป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 ตีกัน มันจะมี quest อ่าชนะหนึ่งปาร์ตี้อ่าฮะ อ่า เนี่ยมันมี quest อะแล้วมันก็จะได้ อี เอ็กซ์ พี อะไม่รู้ว่า อี เอ็กซ์ พี มันได้อะไรอ่ะไป go มาเลย อือหือ อ่า เอาอันนี้มารถไฟรถไฟรถไฟ โอเครถไฟรถไฟ เราเราตอนนี้เราไม่รู้นะว่าเราจะได้เล่นแบบไหนนะนี่เราไม่รู้นี่เราไม่รู้จริงๆเอ่ออ่ะฮะแล้วไงต่อ มันรู้สึกมันมีความแหลกไงไม่รู้คิดเอง อ๋อเหมือนเป็นการแบบเอาเชื้อเพลิงอ๋อเหมือนเป็นการแบบให้รถไฟใครเร็วกว่าอะไรประมาณนี้ เออเออเออได้ง่ายง่ายง่ายคืนนี้ง่ายคืนนี้ง่าย โอ้เรามี เฮ้ยเราคลิกด้วยเมาส์ไม่ได้ มีเอ่อ มีตัวละครน้อยเอ้ยมีห่านโอเค เอามาน้องต่ายมา จิบหายแล้วโอเคผมปิดไมค์แล้ว เอ่อ โอ้ย โอ้ย โอ้ยเฮ้ย โอ้ย ไอเย็ดเปียก โอเค เร็วเร็วเร็วเพื่อนเร็วเร็ว อย่าเพิ่งไปโบกสิ เพื่อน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 เออไอ้ ไอ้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 แมวเลี่ยมทอง ไอ้แมวเลี่ยมทองเดี๋ยวแกโดนเดี๋ยวแกโดน โอเคเราเกิดแล้ว มีตัวโป่นคนนึงอ่ะโอ้ย โอ้ยใครยิงวะ โอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้ตายตายตาย ตาย ลงไปสิวะ ลงไปดิ ลงไป เออนั่นแหละ โอ้ยโอ้ยน้อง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 เย่โอเคเรียบร้อย เออไอไอเบไอเวนไอไอเวตอะไรไอพวกนี้นี่แย่แย่มากแย่มาก อ่ามุมก็อาจจะงงหน่อยนะพอดีผมค่อนข้างเล่นพอดีผมเล่นครั้งแรกก็เลยอาจจะงงๆหน่อย อ๋อลงไปสิ โอเคเรียบร้อย วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่ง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  วิ่ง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  โอ้ยอย่าเผาตายอย่าเผาตายเดี๋ยวเดี๋ยวแกเป็นไก่ย่าง โอเค โอ้ยไปสิ โอ้ตอนนี้รถไฟเราช้ามากเลยไม่มีความเป็นสามัคคีเลยเย็ดเปียก โอ้ยโอ้ยโอ้ย อือ อืออือโอ้ยน้องน้องน้อง อือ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  เออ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  เอออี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  เออ อืออือ อือ โอ้ยน้องน้องน้อง โอ้ยอย่าอย่า เออเออโอ้ยน้อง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 อย่าอย่าน้องอย่าน้องอย่าเออโอ้ยกูโดนตบแล้ว เอออย่า ไอ้น้องแมวเลี่ยมทอง โอ้ยอีกแล้วอ่ะโอ้โหก็ว่าอยู่ว่าถ่ายไปคนหนึ่งมัน เอฟ เค ดีเองโอ้ยเวนเลย โอ้ยโทษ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 ทีนี้ต้องน่ารักใสๆ หรือเปล่าเออ โทษที sorry โอ้ย โอ้ย โอ้ยโดด โดด โอ้ยโดด โดด เอ้ยเอ้ย เออ เรียบร้อย เออ อ่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหโอ้โหอย่างโหด อย่างโหด เอ้ย ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว เออ โอ้ย โอ้ย เออ ดีดี โอ้ย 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 เออ ไอไอไอแมวเลี่ยมทอง ไอแมวเลี่ยมทอง ไอแมวเลี่ยมทอง เอออย่าดึง อย่าดึง อือ อือ โอ้ย โอ้ยแรงอย่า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  โอ้ยโอ้ย เอ้ยยอมแพ้ไอแมวเลี่ยมทอง แมวเลี่ยมทองโคตรโหดเลย ยอมเลย ยอมแพ้เลย ไอ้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 ผู้ผู้นำนิสัยไม่ดีไอ้พวกโอ้โหโอ้โห ไอ้ เออเออเออโอ้โห ไอ้แมวเลี่ยมทองตัดหน้าเลยตู โอเคยอมแพ้เออ ใจได้โอเค เออได้ลองเล่นครั้งแรกเออรู้สึกอืม รู้สึกปวดเจ็บปวดกับกระต่ายมากเลยเอ้ยไม่ใช่กระต่ายไอ้แมวเลี่ยมทองมากเลย <laughs> โอเคไว้เจอกันโชคดี